สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร รับการติดตามผลการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2559 เชิงประจักษ์ โดยนางออนวรางลักษณ์มณีสิริ และนางสาวกัญญาภัคชัยทิ คณะกรรมการติดตามวิธีการผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ การขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสพท.ตามยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปราม 5 ยุทธศาสตร์ คือ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ปลูกและปลุกจิตสำนึกต่อการต้านการทุจริต เน้นการเปลี่ยนฐานความคิดของบุคลากรในสังกัดในการรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ยุทธศาสตร์ที่ 2 บูรณาการการทำงานของหน่วยงานในการต่อต้านการทุจริตและพัฒนาเครือข่ายในสพท.ยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนาระบบบริหารและเครื่องมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ยุทธศาสตร์ที่ 4 เสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการต่อต้านการทุจริตให้กับบุคลากรในสังกัด และติดตามประเมินผลการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเพื่อตรวจแนะนำให้คำปรึกษาในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ต่อไป